pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทุ่มเทเพื่อรัก Dedicate to you ตอน ทุ่มเท ยี่สิบเก้า ปาร์ตี้วันเกิดน้องฮาร์ฟวัย สิบเอ็ด ขวบปี กับรอบกองไฟอันแสนอบอุ่น
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ตัวละคร เหตุการณ์ไม่มีอยู่จริง สถานที่มีอยู่จริงเป็นบางกรณี นักเขียนนำมาปรับแต่งใช้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในนิยายเพียงเท่านั้น และนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวาย ชายรักชาย เคะท้องได้ หากนักอ่านที่ไม่ชอบแนวนี้ หรือว่าไม่เคยฟังแนวนี้มาก่อน หากทำใจได้ก็กดรับฟังต่อไปได้เลยค่ะ ดังนั้นผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พิกวามิมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกึ่งยินยอมกับคอน sexual harming มีการบรรยายฉากเลิฟซีนผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
หลังจากที่แก๊งปั่นจักรยานได้พากันแวะที่หมู่บ้านชายทะเล เพื่อแวะซื้ออาหารทะเลก่อนจะกลับมายังที่พักตั้งแคมป์ ก็ถือเสียว่ากลับมาเร็วกว่าเวลาที่กำหนดการเอาไว้เสียอีก เพราะว่าน้องฮาร์ปเองเป็นฝ่ายงอแง บอกว่ารู้สึกเจ็บแผลปวดเมื่อยไปหมดอีกด้วย หัวหน้าทีมจึงเกิดอาการตะลีตะลาน พากันรีบกลับมาที่แคมป์ในทันที ฟารังกวาดตามองหาคนเจ็บตัวโตที่เป็นไข้แล้วไม่เจอ จึงคิดว่าอาจจะยังนอนหลับไหลอยู่ในเต็นท์ก็ว่าได้ ร่างบางจึงค่อยๆย่อกายคลานเข่าเข้าไปในเต็นท์ของคนนอนสมไข้อยู่เมื่อคืน เป็นอย่างที่คิดเลยฮะ พี่เฮฟครับ ฟากลับมาแล้ว ดีขึ้นบ้างหรือยังครับ คนตัวเล็กนั่งลงด้านข้างของคนที่นอนอาคุมโปงจนมิดร่างอยู่ กระทั่งมือบาง ต้องเป็นฝ่ายเอื้อมมือไปเปิดผ้าห่มที่ปกคลุมร่างแก่งออกเอง ฝ่ามือเรียวทาบทับมือลงบนหน้าผากคนตัวโต ที่ในตอนนี้ยังมีอาการรุมๆอยู่ จึงได้ละมือไหลลงมาแตะที่ซอกลำคออุ่น ทำให้คนตัวโตรู้สึกถึงอุณหภูมิที่เย็นเฉียบ ได้มาแตะสัมผัสเข้ากับลำคอของตนเอง เจ้าตัวจึงได้ปรือปล่อยเปิดเปลือกตาขึ้นมองสบตากันในทันที ฟ้ากลับมาแล้วเหรอครับ พี่เฮฟไหวไหม ยังปวดหัวปวดแผลหรือเปล่าครับ ฟารังได้เอ่ยปากถามอาการกับคนที่ยังคงนอนนิ่งอยู่ แถมสายตาคมยังคงเอาแต่จับจ้องมองตามการขยับมือกับริมฝีปากนุ่มหยุ่นของฟารังอยู่ด้วยอีก ไม่ครับ แต่พี่อยากทำแผล เดี๋ยวพี่ไปให้ที่ศูนย์การแพทย์ทำดีกว่าครับ คนตัวโตได้ผุดลุกขึ้นตามแรงช่วยพยุงจากคนร่างบางด้านข้าง หลังจากที่เฮฟได้ออกมายืนเต็มความสุขอยู่ด้านนอกเต็นท์แล้ว ฟารังได้รีบเข้าไปช่วยพยุงให้คนตัวโตสามารถก้าวขาออกเดินไปพร้อมๆกันได้ด้วย เดี๋ยวพี่ไปเองดีกว่าครับ ฟ้าต้องจัดเตรียมอาหารสำหรับงานวันเกิดน้องฮะด้วยนี่ครับ แต่ว่าเสียงของคนตัวเล็กที่เปล่งออกมาเจือปนไปด้วยความห่วงใยจึงอยากจะติดตามเฮฟไปด้วย ไม่เป็นไรครับ แค่ใกล้ๆนี้เอง เดินไปไม่ถึงสิบนาทีก็ถึง คนตัวโตกว่าได้ส่งยิ้มให้กับคนตัวเล็กจนตาหยี อ้าว เฮฟ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม หัวหน้าทีมที่ได้สบเห็นเข้า ถึงกับเอ่ยปากถามเฮฟในทันที หลังจากที่เฮฟกำลังจะเดินผ่านซุ้มที่พวกเขากำลังจัดทำเตรียมอาหารกันอยู่ เฮฟจึงได้หันกลับมาบอกกล่าวกันก่อน ครับพี่เลออน เฮฟว่าจะไปศูนย์การแพทย์ให้เขาทำแผลให้หน่อยนะครับ คนตัวโตเด็กตอบคำถามทางสายตาของผู้อาวุโสที่สุดในที่นี้ ก่อนที่จะได้รับคำตอบมาเป็นการพหกหัวกลับคืนมาให้ว่าเข้าใจแล้ว เลออน ฮาร์ปไปให้หมอล้างแผลบ้างดีกว่า คนเด็กสุดได้กล่าวกับลุงเสร็จ ก็รีบเดินจ้ำอ้าวออกจากซุ้ม มุ่งหน้าเดินตรงตามหลังคนตัวโตดุ่มๆออกไป โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงทักเรียกจากคนเป็นลุงเลยแม้แต่น้อย ณ ศูนย์การแพทย์ประจำอุทยาน ยังมีอาการปวดอยู่ไหมครับ น้ำเสียงนุ่มของคุณหมอที่ใส่แว่นอยู่ ได้เอ่ยปากถามอาการกับคนไข้ ตอนนี้ไม่แล้วครับ แต่เมื่อคืนนี้มีไข้ขึ้น เฮได้ตอบคุณหมอกลับด้วยเสียงแหบแห้ง งั้นเดี๋ยวหมอล้างแผลให้ แล้วก็จ่ายยาแก้ปวดไปทานต่อนะ เผื่อว่าจะเกิดอาการปวดแผลไข้ขึ้นอีก ครับ พรุ่งนี้ก็แวะมาล้างแผลได้อีกนะครับ เออ พรุ่งนี้ผมน่าจะต้องกลับแล้วล่ะครับหมอ เดี๋ยวผมไปโรงพยาบาลก็ได้ครับ คุณหมอได้นิ่วหน้าเล็กน้อย แต่ก็ยอมตอบกลับกลับมาอยู่ดี ได้ครับ ถ้าไม่มีอาการอะไร ล้างแผลเองก็ได้นะครับ แต่แค่พยายามอย่าให้แผลโดนน้ำก็พอครับ อีกห้าวันก็น่าจะตัดไหมออกได้แล้วล่ะครับ ขอบคุณครับหมอ หลังจากที่คนตัวโตได้เดินออกมาจากห้องทำแผล ก็ต้องรู้สึกแปลกใจ ทันทีที่สายตาคมได้สบเห็นเข้ากับเจ้าเด็กที่มายืนรออยู่ ไม่รู้ว่ายืนรอใครอยู่ด้วยซ้ำ ว่าแต่รอใครอยู่ ใบหน้าเหรอหราหันรีหันขวาง กวาดสายตามองหาคนที่มากับคนเด็กตรงหน้านี้ แต่ทว่าเฮฟพบกับความว่างเปล่าเพียงเท่านั้น หืม เอ่อ น้องฮาร์ปมาทำแผลเหรอครับ คนเด็กที่ไม่ได้ตอบอะไรออกมา กลับทำเพียงแค่พยักหน้าส่งเป็นคำตอบมาให้ แล้วมากับใครครับ แล้วฟ้าหรือพี่เลออนไปไหนกันแล้วล่ะครับ เฮฟที่ดูเหมือนว่าเอาแต่ถามถามถามออกมา แต่ทว่าคนเด็กก็ไม่ยอมตอบอะไรออกมาจากริมฝีปากที่เม้มเอาไว้จนแน่นอยู่ดี กลับเอาทำท่าแค่ใช้เท้ากวัดแกว่งเตะก้อนหินที่พื้นเล่นไปมาเพียงแค่นั้น แล้วเราได้ทำแผลหรือยังครับ เดี๋ยวพอ ผมรอเป็นเพื่อนเอง เฮฟที่ได้พูดอึกอักออกมาอย่างขาดช่วง เนื่องจากไม่รู้เลยว่าตนเองนั้นจะเรียกแทนตัวเองว่าอย่างไรดี เพื่อไม่ให้คนเด็กตรงหน้าเกิดความฉุนเฉียวขึ้นมาได้อีก เหตุเพราะว่าเฮฟเคยเรียกแทนตัวเองว่าพ่อไปแล้ว แต่ทว่าคนเด็กตรงหน้ากลับมีท่าทางท่าทีที่ดูจะไม่ชอบใจอย่างยิ่ง เฮฟจึงพยายามหลีกเลี่ยงคำคำนี้ไปเสีย กระทั่งคนเด็กได้เบนใบหน้ามาสบตามองกัน ในตาสีอ่อนที่เปรียบเสมือนกับของฟารังเป๊ะเลยนั้น กำลังจ้องเขม็งกลับมาที่ในตาสีเข้มของเฮฟเช่นกัน ทำแล้ว แล้วคุณเป็นไงบ้าง ผมไม่เป็นไร ถ้าทำแผลแล้ว เอ่อ เสร็จแล้วเราก็กลับแคมป์ด้วยกันเลยไหม เดี๋ยวแม่เธอ เอ่อ ผมหมายถึงฟากับพี่เลออนจะเป็นห่วงเอาน่ะ คนตัวโตยังคงไม่รู้จะเอ่ยสรรพนามกับคนเด็กยังไงดี จนต้องพูดออกมาด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักอย่างไม่เป็นธรรมชาติทุกครั้งเลย ที่ต้องได้พูดถึงเรื่องสถานะกันอยู่แบบนี้ ส่วนคนที่ฟังอยู่ก็รู้สึกทะแม่งทะแม่ง แปลกพิลึกพิลั่นไม่ต่างกัน ทว่าแม้ทั้งคู่จะดูกระอักกระอ่วนกันไปสักนิด กลับทำให้บรรยากาศไม่ได้ดูอึมครึมหมาคุแบบที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว สองหนุ่มหนึ่งคนตัวโตกับเด็กหนุ่มได้เดินกลับมาพร้อมเพรียงกัน คนเป็นแม่เมื่อได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เข้า ฟารังถึงกับรู้สึกแปลกใจ จนต้องรีบหันหน้าไปมองหน้าคนเป็นพี่ชายโดยทันที แต่ทว่าได้รับกลับมาเพียงแค่การไหวไหล่ น้องฮาร์ปไปไหนมาครับลูก คนเป็นแม่รีบละมือออกจากการตระเตรียมอาหาร และออกมายืนดูคนเป็นลูกที่อยู่นอกซุ้ม เพราะว่าตอนนี้ฟารังได้เดินมาถึงซุ้มก็กลายเป็นว่าฟารังหาลูกชายไม่เจอเสียแล้ว จนพี่เลออนได้บอกว่าฮาร์ปวิ่งปรูดออกไปทำแผลกับเฮฟเสียแล้ว ไม่ได้หายไปไหนแค่ไปทำแผลมาเองฮะมัมมี่ แล้วหมอบอกว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่มีอะไรฮะ มันเหลือแค่รอยถลอก หมอบอกเดี๋ยวรอยฟกช้ำพวกนี้ก็ค่อยๆจางหายไปเองฮะ ครับ แล้ววันนี้น้องฮาร์ปอยากกินกุ้งย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่ากุ้งอบชีสดีล่ะครับ อืม ฮาร์ปอยากกินย่างจิ้มน้ำจิ้มที่มัมมี่เคยทำให้กิน ได้เลยครับ ว่าแต่มัมมี่ทำซอสเปรี้ยวหวานให้น้องบูด้วยได้ไหมฮะ น้องบูกินเผ็ดไม่ได้ ห่วงแต่น้องบูนะเราน่ะ คนเป็นแม่บีบจมูกโด่งรั้นของเด็กน้อยตรงหน้า พร้อมกับเอ่ยปากแซวไปที หลังจากคนเป็นแม่ได้ละตัวออกจากลูก ก็ได้ก้าวเท้ามุ่งเดินไปหาคนรักที่นั่งอยู่ตรงม้านั่ง ตอนนี้เฮฟกำลังยกยิ้ม ดูน้องบูวาดรูประบายสีอย่างเงียบๆ พี่เฮฟ หมอบอกว่าเป็นยังไงบ้างครับ พี่ดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ล้างแผลเองได้แล้วครับ แต่แค่ห้ามโดนน้ำเฉยๆ คนตัวโตได้ส่งยิ้มน้อยๆให้คนน้องได้รู้สึกสบายใจ เพื่อที่ฟารังจะได้หายกังวลด้วยเช่นกัน ดีจังเลยครับ ฟาตกใจแทบแย่ ตอนที่เห็นแขนพี่เฮฟชุ่มไปด้วยเลือดขนาดนี้ คนตัวเล็กบอกความห่วงใยออกมา ก่อนจะผละตัวขอไปทำอาหารต่อ หลังจากวันนั้นที่น้องฮาร์ฟได้เห็นเขานั่งพิงไหล่จับมือกับคนตัวเล็ก จนทำเอาคนเป็นลูกวิ่งหนีหายกันไปเลย เฮฟก็รู้สึกได้ว่าคนตัวเล็กพยายามที่จะรักษาระยะห่างจากตนเองมากขึ้น ยิ่งเวลาที่อยู่ในที่สาธารณะด้วยกัน หรือว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเพียงลำพังก็ตาม ฟารังจะพยายามวางตัวไม่ให้ใกล้ชิดกันจนเกินไป คงกังวลว่าน้องฮาร์ฟอาจจะเกิดอาการน้อยใจขึ้นได้อีก แต่ทว่าเมื่อคืนเฮฟที่เป็นคนป่วย คนตัวเล็กถึงไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็เอาเถอะ เฮฟเข้าใจได้ เมื่อลูกไม่ชอบ เขาก็จะไม่ทำอะไร ที่ต้องทำให้สองแม่ลูกเขาต้องเกิดอาการทะเลาะกันอีกแล้ว ผมจะลองเป็นแค่ฝ่ายแอบมองบ้างก็เพียงพอแล้วล่ะ รอบกองไฟในวันนี้ ทั้งสนุกสนานและมีความอบอุ่นมาก เสียงเจ้เจ้าสดใสของน้องบู ชวนคุย ตีแผ่บอกเรื่องราวของน้องฮาร์ฟตอนที่อยู่โรงเรียนให้กับคนตัวเล็กและพี่เลออนได้ฟัง เลยพลอยทำให้ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงรอบกองไฟแห่งนี้ มีส่วนร่วมด้วยกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเวลาจะร่วงเลยเข้าสู่วันใหม่อยู่รอมร่อแล้ว ซึ่งมันก็คล้ายกับการเป็นวันเกิดของน้องฮาร์ฟในเพียงอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง แต่ทว่าน้องบูดันหลับหนีไปก่อนตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มแล้วก็ว่าได้ ดังนั้นบริเวณรอบกองไฟแห่งนี้จึงเหลือเพียงแค่พวกผู้ใหญ่กับเจ้าเด็กที่ใจจดใจจ่อพยายามฝืนหนังตาไม่ยอมให้พับปิดลงมา ไม่ยอมรับก่อนวันใหม่โดยเด็ดขาด เพื่อที่จะจดจ่อรอได้เขาดาววันใหม่ ซึ่งก็เป็นวันเกิดของตัวเองที่หากได้เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ นั่งหัวพิงชนไหล่ของคนที่เป็นแม่ด้วยดวงตาปรือปลอย ดูท่าทางแทบจะหลับอยู่รอมร่อแล้วก็ว่าได้ เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา สุขสันต์วันเกิดครับน้องฮาร์ฟของมามี ขอให้เติบโตเป็นเด็กดีและแข็งแรงนะครับ คนเป็นแม่อวยพรเจ้าลูกชายสุดที่รัก พร้อมด้วยการจุ๊บลงบนหน้าผาก พร้อมกับโอบกอดตัวน้องฮาร์ฟอันแสนอบอุ่นให้ด้วย Happy Birthday ไอเด็กดื้อ อายุครบ สิบเอ็ด ขวบปีแล้ว ก็ลดความดื้อรั้นลงมาหน่อย แล้วก็ฟังมัมมี่เขาเยอะๆนะ โอเค ตามติดมาด้วยคำอวยพรของพ่อทูนหัว พร้อมกับการเอื้อมมือไปขยี้เส้นผมสีอ่อนของคนเป็นหลาน จนมันได้พันยุ่งเหยิงกันไปหมด เลออนให้ตายสิ สาบานเลยว่านี่คือคำอวยพรน่ะ นี่มันคำสั่งสอนฮาร์ฟชัดๆ คนเป็นหลานยู่ปากบ่นอุบใส่กลับคืนคนเป็นลุงทันควันเช่นกัน แต่ด้วยความน่ารักเป็นกันเองของทั้งคู่ ทำให้รอบกองไฟหลุดเสียงฮาครื้น ขบขันกันเป็นสีสัน ท่ามกลางแสงสว่างจากกองไฟกันออกมาได้ดีเลยทีเดียว สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องฮาร์ฟ มีความสุขมากๆ ขอให้มีงานปังๆเข้ามา ลุงยังรอที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราอยู่นะครับ ถามน้องบูเองก็เอาแต่ถามลุงด้วยว่า เมื่อไหร่พวกเราจะได้อยู่บ้านเดียวกันสักที หลังคำอวยพรจากลุงสนิทบ้านตรงกันข้ามได้สิ้นน้ำเสียงลงไป รอบกองไฟก็เกิดอาการสตันเงียบกริบกันลงไปอยู่หลายวินาทีเลยก็ว่าได้ ผมรู้สึกว่าจะมีสายตาหลายคู่จับจ้องมองมาทางผมด้วยแหละ อันนี้คงต้องถามมัมเป็นการส่วนตัวแล้วล่ะครับลุงบาโล คนเด็กตอบคนตัวโตตาฟ้าไปเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศไปมากกว่านี้ สงสัยผมอาจจะสติหลุดไปแล้ว ถึงได้เอาแต่จับจ้องเหม่อมองโฟกัสไปที่เปลวไฟอย่างเดียวเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงของพี่เรออนเรียกรั้งไว้ ถึงได้มีสติกลับคืนมาจดจ่ออยู่กับปัจจุบันต่อได้เสียที เฮฟ ตานายแล้ว เออ ผมก็ขอให้น้องฮาร์ปแข็งแรง มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่เกิดมานะครับ เช้าตรู่วันนี้หัวหน้าทีมก็ได้ทำการปลดลูกทีมขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งที่เมื่อคืนกว่าจะได้เข้านอนกัน มันก็ได้ล่วงเลยเวลาจนเข้าสู่วันใหม่แล้ว แต่ทว่าที่จริงตามแพลนของเมื่อวานจะต้องปั่นจักรยานไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่ไฟหน้าเบสฮาร์เบอร์ ซึ่งมันเป็นภูเขาประภาคารที่สวยงามที่สุดและยังมีชื่อเสียงของเมนมากเลย นอกจากจะได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติที่ล้อมรอบแล้ว ยังได้เห็นทั้งหอคอยและอ่าวบลูฮิลไปพร้อมกันอีกด้วย แต่เนื่องด้วยเมื่อวานน้องฮาร์ฟเริ่มบอกอดโอยว่าเจ็บบาดแผลที่เลออนจึงพยายาม plan มาเป็นช่วงเช้าของวันนี้แทน และก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางกลับบ้านกัน พวกเราได้แวะไปยัง Thunder Hole ก่อนด้วย สิ่งที่นั่นมันจะมีถ้ำเล็กๆอยู่ใต้ผิวน้ำ และพอเมื่อคลื่นลดลง มันจะเกิดช่องว่างสำหรับอากาศแทรกเข้าไปในถ้ำได้ ดังนั้นเมื่อคลื่นลูกต่อไปกระแทกเข้าสู่รอยแยก เมื่อมันชนเข้ากับอากาศ จึงได้กลายเป็นเชิงบังคับ ให้มันกลายเป็นเสียงคำรามดังสนั่นออกมาเลย ตรงจุดนี้เมื่อเวลาน้องฮาร์ฟกับน้องบูได้สบเห็นน้ำที่พุ่งออกมา ทั้งคู่ก็พากันร้องวีดวายดูสนุกสนานตื่นเต้นกันยกใหญ่ดีเชียว และในท้ายที่สุดสถานที่ที่เราแวะในบาร์ฮาร์เบอร์บนเกาะ Mount Desert Island เพื่อแวะรับประทานอาหาร ถ่ายรูป เดินเล่น และซื้อของฝากติดไม้ติดมือ ก่อนที่จะกลับไปยังนิวเจอร์ซีย์เพื่อจะได้เป็นความทรงจำที่ดี ก่อนจะต้องไปอดทนต่อการใช้ชีวิตบนรถมินิบัส ที่จะต้องใช้เวลาในการเดินทางกลับนิวเจอร์ซีย์อีก แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลย ในทริปครั้งนี้พวกเราเพลิดเพลินและสนุกสนานกับทริปนี้เป็นอย่างมาก เฮฟรู้สึกคุ้มค่ามากกับการที่ได้มีส่วนร่วม และได้เป็นเจ้ามือในการจัดทริปครั้งนี้ด้วย แค่เฮฟได้เห็นสองแม่ลูกมีรอยยิ้มสดใส ชอบใจและสนุกสนาน ผมก็มีความสุขไปด้วยแล้วล่ะครับ หลังจากทริปครั้งนั้น เฮฟก็ได้กลับไปที่บ้านพี่เรออนอีกแค่สองครั้ง เพราะเฮฟนั้นเอาของขวัญไปให้กับน้องฮาร์ฟ รอบนี้คนพ่อยังซื้อโดรน ดี เจ ไอ Mini ทู Combo ติดมือให้คนเป็นลูกด้วย จนเขาโดนคนตัวเล็กทุบส่งมาให้เป็นรางวัลตอบแทน ฝรั่งก็เป็นงี้ทุกทีอะ เอะอะเอะอะเอาแต่ทุบ อยากจะถามเสียเหลือเกินว่า เอะอะเอะอะจุ๊บไม่ได้หรือ แต่ผมก็เกรงว่าจะโดนทุบหนักกว่าเดิม ผมก็เลยเลือกที่จะหุบปากเอาไว้ดีกว่าครับ เฮฟที่เริ่มสาธยายว่าเผื่อน้องฮาร์ฟจะได้ใช้ในการถ่ายแบบถ่ายรูปถ่ายหนังในอนาคตในภายภาคหน้า ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ไง เฮฟก็เลยซื้อมาให้ พอเห็นว่าหมอกบอกกับเฮฟมาว่าน้องฮาร์ฟได้ไปปรึกษากับหมอกมาด้วย ว่าอยากจะเปิดช่องของตัวเอง แต่ติดตรงที่ยังตัดต่อคลิปเองไม่เป็นนี่สิ หมอกจึงได้บอกกล่าวกับน้องฮาร์ฟมาด้วยว่าถ่ายกล้องมือถือไปก่อน แล้วค่อยส่งไปให้หมอก เดี๋ยวหมอกจะจัดการหาเพื่อนตัดต่อคลิปให้เอง เพียงเท่านั้นน้องฮาร์ฟถึงกับยิ้มแก้มแตกเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ทำได้แค่เพียงฟังจากปากที่หมอกเล่ามาเท่านั้นแหละครับ ผมเนี่ยรู้สึกอิจฉาหมอกอีกแล้วล่ะครับ เฮ้อ แต่หลังจากวันนั้นเฮฟก็ไม่ได้แวะเวียนเข้าไปบ้านพี่เรออนอีกเลย ไม่ใช่ว่าเพราะเฮฟหมดกำลังใจอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่าเฮฟนั้นกำลังยุ่งอยู่กับการหาบ้าน เพื่อจัดเตรียมเอาไว้สำหรับครอบครัวของตนเองนั่นเอง แม้ไม่รู้ว่าอนาคตของเฮฟจะสามารถรวมทั้งเราทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมได้ไหม และจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆของผมเพียงฝ่ายเดียวก็ตาม เฮฟที่ได้จัดการร่างแบบบ้านเอาไว้แบบคร่าวๆแล้ว ที่บริเวณชั้นบนนั้นจะมีห้องนอนสักสี่ห้อง ซึ่งตระเตรียมเอาไว้ให้เป็นห้องของน้องฮาร์ฟ และก็ห้องนอนของเด็ก เอาไว้เผื่อใช้ ตอนที่เป็นเบบีกับตอนโต แล้วก็อาจจะมีห้องใหญ่โซนส่วนตัวของตัวเองกับฟารัง ส่วนชั้นล่างเฮฟได้ร่างภาพเอาไว้ไว้ด้วยว่าจะต้องเป็นห้องนอนแขกสักห้อง และก็ห้องทำงานกับห้องหนังสือลูกอีกสามห้องก็แล้วกัน จนกระทั่งได้รับข้อความจากพี่เรออนบอกมาว่า ช่วงต้นเดือนหน้าจะมีสันทนาการของบริษัทพี่เรออน และที่สำคัญพี่เรออนต้องการจะให้เฮฟไปด้วยกันอีกนั่นเอง เพราะถือว่าจะได้เป็นการพักผ่อน และก็เป็นทริปที่ทางบริษัทพี่เรออนจัดเองด้วย สามารถพาครอบครัวไปได้ ทริปนี้จะได้เจอกันอย่างพร้อมเพรียงพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง แต่เฮฟก็รู้สึกติดเจงใจอยู่ดี เพราะว่านอกจากเฮฟจะไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทพี่เรออน หรือว่าเป็นญาติโดยตรงของพี่เรออนแล้ว ที่สำคัญน้องฮาร์ฟก็อาจจะไม่อยากเห็นหน้าเขาด้วย จนพรานไม่อยากไปทริปนี้อาจจะเป็นไปอย่างนี้ก็ได้ แต่ทว่าพี่เรออนกลับบอกกับเฮฟมาเพียงแค่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ผมที่เป็นคนดูเหมือนว่าจะใจง่าย ถึงกับยอมตกลงรับคำไป โดยที่ลืมเสียสนิทเลยว่าจะไปสันทนาการที่ไหนกัน จนกระทั่งเมื่อได้รับการ์ดเชิญจากพี่เรออน พร้อมกับระบุแผนวันเวลาและสถานที่มาให้เสร็จสรรพ ผมถึงได้รู้ว่าผมจะได้กลับไปหาพ่อกับแม่ได้ด้วยนี่สิ แล้วเจอกันครับ ไทยแลนด์
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อความอร่อยนะคะ และก็ถูกใจกดแชร์กดไลค์เพื่อคนที่คุณชอบ และก็ได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในช่องทางนี้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ